สวัสดีครับพบกับผมเรื่องเล่าประวัติพระอาจารย์ ตำนานการสักยันต์เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ของไทยที่มีมาแต่ช้านาน จนถึงปัจจุบันแม้ทุกวันนี้จะมีผู้เชื่อมั่นและศรัทธาอยู่ นับว่าน้อยลงไปมาก เมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมา ส่วนเหตุผลที่การสักยันต์ยังคงอยู่ เพราะหลายคนเชื่อว่าสักแล้วจะเกิดโชคลาภและอยู่ยงคงกระพัน ให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง โดยมีความเชื่อว่า รูปแบบลายสักยันต์ หรือยันต์แต่ละชนิด จะให้คุณที่แตกต่างกันไป และผู้ที่ได้รับการสักยันต์ จะต้องปฏิบัติตามข้อบังคับ ที่สำนักได้กำหนดไว้ เช่น ห้ามด่าบิดามารดา ห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์เป็นต้น การสักยันต์มีรูปแบบมากมายหลายอย่าง ทั้งการสักน้ำมัน สักหมึก รูปแบบของลวดลาย ก็มีมากมาย มีพุทธคุณที่แตกต่างกันออกไป ทั้งเมตตา ค้าขาย มหาเสน่ห์ มหานิยม ทั้งอยู่ยงคงกระพัน ทั้งแคล้วคลาด อยู่ที่ครูบาอาจารย์จะเลือกแบบไหนให้ลูกศิษย์เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยลวดลายที่นิยมนำมาสักกันนั้น จะมี แบบอักขระเลขยันต์ ซึ่งเป็นยันต์ดั้งเดิมแต่สมัยโบราณ หรือแบบสมัยใหม่ที่พัฒนาขึ้นมา คือการนำลายสักต่างๆไม่ว่าในปัจจุบัน หรือในวรรณคดี นำมาลงอักขระกำกับลงไป เช่น ยันเสือเพ่น ยันจิ้งจก ยันลิงลม และยันอื่นๆอีกมากมาย สำหรับในคลิปนี้ จะมาขอพูดถึงหนุมานทั้ง9ตัว ไม่ขอนับตัวที่10นะครับ เพราะก่อนหน้านั้นจะมีตัวที่1ถึง9ตัวที่10เป็นตัวพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาทีหลัง โดยยันหนุมานสมัยก่อน ผู้ชายชาตรีจะนิยมสักกันเพราะเชื่อในพุทธคุณจะช่วยในด้านทางอยู่ยงคงกระพัน แต่ท่านรู้ไหมครับว่า ยันหนุมานก็มีด้านเมตตาความรัก ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังพบเห็นผู้หญิงสักยันต์ หนุมานก็พอมีให้เห็นกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่ายันหนุมานแต่ละตัวมีพุทธคุณและความหมายอะไรกันบ้าง เริ่มจากอนุมานตัวที่หนึ่ง คือสุวรรณะ หากสักแล้วอายุยืน ไปไหนมาไหน มีคนเมตตาช่วยเหลือ หรือเรียกว่า ยันอนุมานขุนขบี ที่ดีอายุยืนยาว ไปไหนมีคนเมตตาช่วยเหลือ อนุมานตัวที่สองคือ มานิโย หากสักแล้วท่านจะพูดจาเรียบร้อย ตรงไปตรงมา หรือเรียกว่ายันอนุมานถวายแหวน ดีทางพูดจาเป็นเอกเรียบร้อยเจรจาดีนายรัก อนุมานตัวที่สามคือสังฆเมวะจะ หากสักแล้ว ท่านจะมีพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครอง และแคล้วคลาดปลอดภัย หรือเรียกว่ายันอนุมานสองกรประนบหัตถ์ มีพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครอง อนุมานตัวที่สี่คือ สุริยะหากสักแล้วเป็นลูกพระอาทิตย์ หรือเรียกว่ายันอนุมานดับไฟบรรลัยกัน คลายทุกข์ร่มเย็นเป็นสุข ความทุกข์ไม่เกิด อนุมานตัวที่ห้าคือ มุขเมวะจะ หากสักแล้วอุเบกขาท่านจะวางตัวเป็นกลาง ยันอนุมานเชิญธง นำชัยชนะความสำเร็จ มาให้ อนุมานตัวที่หก คือ ฮาชิกะมูลัง หากสักแล้วจะเป็นลูกเทวดาเทวดาจะคอยรักษาล้อมรอบตัวหรือเรียกว่ายันอนุมานแผลงฤทธิ์ เป็นลูกเทวดาเทวดารักษารอบตัวเรา อนุมานตัวที่เจ็ดคือมันตรา หากสักแล้วจะมีเพื่อนมากรักเพื่อนพ้อง หรือเรียกว่ายันอนุมานแหวกบาดาล ดีทางชนะอุปสรรคชนะดวง อนุมานตัวที่แปด คือ อุอุอะอะสวามหามันตัง หากสักแล้วจะไม่เกรงกลัวใคร ใหญ่ที่สุดตัวพิเศษ หรือเรียกว่ายันอนุมานอนุมานสี่กร ไม่กลัวใครใหญ่ที่สุด หนุมานตัวที่9คือ สวาหะ ให้หนุมานขี่ราชสิงห์เชิญธง มีบุญญาฤทธิ์มากมาย หนุมานปราบยักษ์ชนะคู่แข่งเหนือศัตรู หรือเรียกว่าหนุมานขี่สิงห์เชิญธง หนุมานตัวที่9คือ หนุมานตัวที่เก่งที่สุด ปราบได้แม้พระยาสิงห์ กระโดดขี่หลังสิงห์ได้ หนุมานตนนี้ต้องหล่อจากกาย ยันเรียกสูตรหนุมาน9ตัว เกิดเป็นหนุมานองค์ใหญ่มีอำนาจ ประสานกายทั้ง9รวมกันจึงเหนือกว่าหนุมานในวิชาอื่นๆมากนัก ก็จบไปแล้วนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หากข้าพเจ้าบรรยายผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ